มาค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่เก๋กินน่าจะกินเป็นไข่เจียว ไข่เจียวกับน้ำพริกใช่ไหมคะ อ๋อใช่ค่ะ ไข่ใช่ใช่ไข่เจียวแล้วก็อันนี้น้ำพริก น้ำพริกอ่า น้ำพริกมะขาม แล้วก็ข้าวเหนียว อร่อยอร่อยค่ะ น้ำพริกมะขามน่าอร่อยมากค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่เกต ขอบคุณนะคะ พี่เก๋อายุเท่าไหร่คะ <laughs> แก่แล้วแก่แล้ว แก่มากเลย แต่ไม่กล้าบอกอาย <laughs> บอกตรงๆ บอกตรงๆว่าอาย <laughs> ไม่ได้อายหรอกแต่ว่าไม่เอาดีกว่า <laughs> อายุเยอะมากค่ะ มากถึงมากที่สุด ประมาณนั้น <laughs> เดี๋ยวเรามาปอก ปอกมะละกอนะคะมะละกอ เรามากินมะละกอกันดีกว่า ขอบคุณนะคะ ทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะ นี่นะคะมะละกอนะคะมะละกอแอนแอนแอนนี่ อืม <laughs> มะละกอ ลูกไม่ใหญ่นะคะ ลูกเล็กๆ แต่ว่าอร่อย ได้มาได้มาสองสามวันละ รอไว้รอให้มันสุก รอให้มันงอมหน่อย ให้มันหวานหวานหน่อยจะได้อร่อยอร่อย เผอิญ ได้มาก็เอาเก็บไว้ก่อน วันก่อนก็กินมะละกอ วันนี้ก็กินมะละกออีกนะคะ ใครจะกินข้าวเหนียวไข่เจียวก็ได้เลยนะคะ ไข่เจียวเอ่อไข่เจียว มะขาม น้ำต้มเอ่อน้ำน้ำพริกมะขามนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ เดี๋ยวขอปอก มะละกอแป๊บหนึ่งนะคะ ปอกมะละกอแป๊บหนึ่ง เอายังไงดี <laughs> มาค่ะ thank you so much นะคะ มากินด้วยกันนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณหลายๆ ปอกมะละกอค่ะ เดี๋ยวขอใช้อันนี้หน่อย เพื่อ ใครจะกินข้าวกินได้เลยนะคะ ข้าวก็พร้อมนะคะเรามะละกอเราก็จะกินนะคะ เราก็จะปอกมะละกอนะคะ นี่โอ้ยดูดิ สีไม่แดงเท่าไหร่นะ สีออกจะเหลืองๆ แต่ก็น่ากินนะ สุกแล้วล่ะ สุกแล้ว เราปอกแบบนี้เลยดีกว่า นี่ปอกแบบนี้เลยนะคะ มาค่ะ มาช่วยปอกมะละกอกันหน่อยนะคะ ปอกมะละกอมันก็แล้วแต่คนจะปอกนะ มันหลากหลายวิธีนะคะ ทำได้หมดทุกอย่าง ทำได้หลายแบบ จะหั่นก่อนแล้วก็มาปอกก็ได้นะคะ นี่ เนื้อน่ากินมากเลย เขาบอกว่าให้เอาเก็บไว้สองสามวัน ก็พอดีละ วันนี้ก็ สองสามวันละ มาค่ะ เดี๋ยวเรามากินมะละกอกันนะคะ ใครจะกินข้าวก็กินได้เลยนะคะ เราก็จะมีผลไม้มาฝากเพื่อนๆ ทุกไร่นะคะ พยายามจะหาผลไม้มา ให้เพื่อนๆ หรือไม่ก็ถ้าไม่มีผลไม้ก็จะเป็นเมนูขนมหวานนะคะ พยายามนะคะ พยายาม <laughs> พยายามนะคะ นี่นะคะ รูป สวยมากเลย เนื้อเนียนมากเลย เดี๋ยวไปล้างน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันมียางเนาะ มันมียาง เดี๋ยวเราจะได้ กินไปพร้อมๆกันนะคะ ขอบคุณหลายๆ ล้างน้ำแป๊บหนึ่ง มาค่ะ เสร็จแล้ว นี่ เงาแวบเลย ล้างน้ำมา ล้างน้ำมา เอายาง เอายางมันออกหน่อยที่เวลาเราปอกเปลือกแล้วมันจะมียางมะละกอ